วันที่ ห้า เดือนกันยายน ปี สองพันสิบสอง กลางป่าลึกบนเส้นทางขึ้นเขาใกล้หมู่บ้านเชวาลีน ประเทศฝรั่งเศส เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ครอบครัวหนึ่งจากประเทศอังกฤษประกอบด้วยชายวัย ห้าสิบสอง ปี ภรรยาวัย สี่สิบเจ็ด ปี แม่ยายวัย เจ็ดสิบสี่ ปี และลูกสาวสองคน ขับรถเข้ามาจอดพักบริเวณจุดหยุดรถริมทาง สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ริมถนนลาดชัน ไม่มีบ้านเรือน ไม่มีพยาน ไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆ มีเพียงต้นไม้ หิน ลำธารที่อยู่ไกลออกไปไม่ถึง ห้าร้อย เมตร ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาที มีเสียงปืนดังขึ้น เสียงนั้นไม่ถึงกับดังมาก เพราะถูกกลืนไปกับเสียงน้ำจากลำธารใกล้เคียง และไม่มีผู้พบเห็นเหตุการณ์ในทันที เสียงปืนถูกยิงขึ้นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า นัด ชายวัย ห้าสิบสอง ปีที่นั่งขับรถอยู่หน้าพวงมาลัย เสียชีวิตทันทีจากกระสุนจำนวนมาก ภรรยาของเขาถูกยิงในตำแหน่งเบาะหน้า แม่ยายที่นั่งเบาะหลังก็ได้รับบาดแผลจนเสียชีวิตเช่นกัน หญิงชาวฝรั่งเศสอีกคนหนึ่ง วัย สี่สิบห้า ปี ที่บังเอิญปั่นจักรยานผ่านมาในช่วงเวลาใกล้เคียง ก็ถูกยิงจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ผู้เห็นเหตุการณ์คนแรกคือชายชาวฝรั่งเศสที่ขี่จักรยานมาตามทางลาด และพบว่ามีหญิงคนหนึ่งล้มลงบนพื้นถนน ใกล้รถยนต์ที่มีร่องรอยกระสุนจำนวนมาก เขาตะโกนเรียกช่วยเหลือก่อนรีบแจ้งตำรวจในเวลาไม่กี่นาทีถัดมา เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงพบสภาพรถยนต์ของครอบครัวนี้ถูกจอดด้วยเกียร์ถอยหลัง ล้อหลังยังคงหมุนอยู่ และมีควันบางๆลอยจากห้องเครื่อง ประตูทุกบานถูกล็อกจากด้านใน ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ ไม่มีสัญญาณของการดิ้นรนหลบหนี เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบที่นั่งเบาะหลังฝั่งขวา ได้รับบาดแผลที่ไหล่ และมีรอยฟกช้ำบริเวณใบหน้า เธอถูกนำส่งโรงพยาบาลทันที เด็กหญิงอีกคน อายุสี่ขวบ ถูกพบซ่อนอยู่ใต้ขาของมารดา โดยไม่มีใครสังเกตเห็นนานเกือบแปดชั่วโมง จนเมื่อเจ้าหน้าที่นิติเวชมาถึงในช่วงกลางคืน ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆใต้เบาะ จึงพบเธอในสภาพตื่นกลัวแต่ไม่บาดเจ็บ การตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าอาวุธที่ใช้คือปืนพกกึ่งอัตโนมัติขนาด เจ็ดจุดหกห้า ระยะสั้น แบบลูกโม่ แปด นัด ปลอกกระสุนที่พบในพื้นที่มีจำนวนมากกว่า ยี่สิบห้า ชิ้น กระสุนบางนัดเจาะผ่านกระจกหน้าและกระจกข้าง หลายนัดถูกยิงซ้ำในร่างของผู้เสียชีวิต พฤติกรรมของผู้ลงมือแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำ การควบคุมเวลา และการเลือกจังหวะเงียบที่สุดในเส้นทาง ไม่มีทรัพย์สินสูญหาย กระเป๋าสตางค์ เอกสาร โทรศัพท์มือถือ และสิ่งของมีค่าอื่นๆของผู้เสียชีวิตอยู่ครบ จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่ ไม่มีการต่อสู้หรือขัดขืนก่อนเสียชีวิต เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบที่รอดชีวิตให้การเบื้องต้นว่า มีเสียงปืนดัง ทุกอย่างเงียบลงเร็วมาก เธอจำไม่ได้ว่าผู้ลงมือมีลักษณะอย่างไร เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วและเธออยู่ด้านหลังตลอด คดีนี้ถูกตั้งชื่อว่าเหตุกราดยิงเชวาลีน เจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนจากเมืองอานซีและกรุงปารีสถูกส่งเข้าร่วมทันที พวกเขาเริ่มต้นด้วยการตรวจสอบภูมิหลังของผู้เสียชีวิตทุกคน รวมถึงรถยนต์ที่พักและสถานที่ที่ครอบครัวนี้เคยแวะก่อนถึงจุดเกิดเหตุ คำถามใหญ่คือ ใครต้องการปลิดชีพครอบครัวนี้ และหญิงชาวฝรั่งเศสที่ปั่นจักรยานมาเกี่ยวข้องอย่างไร หลังจากพบร่างผู้เสียชีวิตสี่คนและเด็กหญิงสองคนที่รอดชีวิต เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งสมมุติฐานแรก คำถามคือ ใครกันที่มีเหตุผลจะก่อเหตุเช่นนี้ กลางเส้นทางที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีพยาน ไม่มีกล้องวงจรปิด ข้อมูลจากเอกสารระบุว่า ชายวัย ห้าสิบสอง ปีที่เสียชีวิต ทำงานด้านวิศวกรรมอุตสาหกรรม ในบริษัทผลิตอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงระดับชาติ เขามีภูมิหลังเป็นคนสัญชาติอังกฤษ เกิดในประเทศอิรัก และเคยทำงานเกี่ยวกับโครงการในตะวันออกกลาง ประวัติเหล่านี้กลายเป็นแนวทางสอบสวนแรกของตำรวจฝรั่งเศส โดยร่วมมือกับหน่วยข่าวกรองจากต่างประเทศ พวกเขาตรวจสอบความเป็นไปได้ว่าเขาอาจตกเป็นเป้าหมายของการล่าปลิดชีพ เจ้าหน้าที่เดินทางไปยังที่พักของครอบครัวผู้เสียชีวิตในแคมป์ใกล้กับทะเลสาบ และพบว่าครอบครัวนี้เพิ่งเดินทางมาถึงก่อนหน้าเพียงสามวัน ไม่มีการติดต่อกับคนภายนอก ไม่มีการเดินทางไปสถานที่อื่น และไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าจะมีศัตรูในพื้นที่ ห้องพักที่แคมป์สะอาดเรียบร้อย ข้าวของวางอยู่ตามปกติ ไม่มีเอกสารหาย ไม่มีร่องรอยการค้นหา เจ้าหน้าที่ตรวจสอบรายชื่อผู้เข้าพักในแคมป์ช่วงเดียวกัน พบว่ามีหลายครอบครัวจากยุโรปเดินทางมาในช่วงวันหยุดฤดูร้อน แต่ไม่พบผู้ต้องสงสัยที่ชัดเจน ไม่มีใครแสดงท่าทีผิดปกติ และไม่มีใครเห็นครอบครัวนี้โต้เถียงหรือขัดแย้งกับผู้ใด เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบให้ข้อมูลว่า วันนั้นพวกเขาแวะพักหลายจุดระหว่างทางก่อนจะจอดที่จุดเกิดเหตุ เธอไม่ได้สังเกตว่ามีรถคันใดตามมา ทีมสอบสวนเริ่มตรวจสอบเส้นทางการเดินทางทั้งหมดจากจุดเริ่มต้นในอังกฤษจนถึงฝรั่งเศส พวกเขาพบว่าครอบครัวนี้ขับรถออกจากบ้านพักในเมืองซูเร ข้ามช่องแคบมาทางเรือเฟอร์รี่ และเดินทางต่อด้วยรถยนต์สู่ฝรั่งเศส ไม่มีใครตามประกบ ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติระหว่างทาง กล้องตามด่านและจุดแวะพักไม่พบรถต้องสงสัย แนวทางถัดมาคือการตรวจสอบความเชื่อมโยงกับหญิงชาวฝรั่งเศสที่ปั่นจักรยานผ่านมาในวันเกิดเหตุ เธอชื่อซินแวง เป็นวิศวกเกษียณ อายุ สี่สิบห้า ปี ชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียง เจ้าหน้าที่พยายามหาว่าเธอเกี่ยวข้องกับครอบครัวนี้หรือไม่ แต่จากการตรวจสอบแล้วไม่พบว่ามีความรู้จักกันมาก่อน ซินแวงปั่นจักรยานทุกวันในเส้นทางป่า เป็นกิจวัตรที่ทำมาตลอดหลายปี วันนั้นเธอออกจากบ้านตามปกติ ไม่มีใครรู้ว่าเธอจะไปถึงจุดเกิดเหตุในเวลาเดียวกันกับครอบครัวนี้ จุดที่เธอล้มลงอยู่ห่างจากรถเพียงไม่กี่เมตร กระสุนเข้าที่ศีรษะห้าครั้ง ลักษณะการยิงคล้ายกับผู้เสียชีวิตรายอื่น เป็นการยิงซ้ำ ไม่ใช่การยิงเกิน รูปแบบของเหตุการณ์ทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งคำถามว่า ผู้ลงมือรู้จักเหยื่อหรือเป็นการสุ่มก่อเหตุ การยิงมากกว่า ยี่สิบห้า นัด การจ่อยิงซ้ำ และการไม่มีร่องรอยการชิงทรัพย์ ทำให้สันนิษฐานว่าคนก่อเหตุอาจรู้ว่าในรถมีใครอยู่ แต่เมื่อเทียบข้อมูลไม่มีความเกี่ยวข้องระหว่างหญิงชาวฝรั่งเศสกับครอบครัวอังกฤษ จึงเกิดอีกแนวทางว่าผู้หญิงอาจเป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์แล้วถูกปลิดชีพเพื่อปิดปาก เจ้าหน้าที่เริ่มขยายผลไปยังเส้นทางหลบหนี รถของผู้ก่อเหตุไม่ถูกพบในจุดเกิดเหตุ ไม่มีปลอกล้อ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีร่องรอยยางใหม่ แต่มีรอยรองเท้าขนาดผู้ชายห่างจากรถครอบครัวไปประมาณ สิบแปด เมตร ในจุดเดียวกันพบปลอกกระสุนอีกสองปลอก หันหัวออกไปทางทิศใต้ของเส้นทาง สิ่งนี้ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานใหม่ ผู้ลงมืออาจไม่ได้อยู่คนเดียว หลังรวบรวมปลอกกระสุนในจุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบลักษณะของกระสุนทุกนัดอย่างละเอียด พวกเขาพบว่ากระสุนทั้งหมดถูกยิงจากอาวุธชนิดเดียวกัน คือปืนกึ่งอัตโนมัติแบบลูกโม่ขนาด เจ็ดจุดหกห้า ปลอกกระสุนมีรอยขีดข่วนแบบเฉพาะ ซึ่งชี้ว่าเป็นกระบอกปืนเดียวกันทั้งหมด จำนวนปลอกกระสุนทั้งหมดที่เก็บได้คือ ยี่สิบห้า ปลอก บางปลอกอยู่ในรถ บางปลอกอยู่ใกล้ร่างผู้เสียชีวิตที่นอนอยู่บนพื้นถนน ลักษณะการยิงไม่ได้เกิดจากการยิงกราดแบบไม่เลือกเป้าหมาย กระสุนถูกยิงใส่แต่ละคนอย่างเฉพาะเจาะจง หลายคนถูกยิงซ้ำในจุดเดิม โดยเฉพาะบริเวณศีรษะ รอยกระสุนเจาะเข้าที่กระจกหน้ารถ หน้าต่างด้านขวา และทะลุแผงประตูฝั่งคนขับ วิธีกระสุนบ่งชี้ว่าผู้ก่อเหตุเดินเข้าใกล้รถ และยิงจากมุมล่างซ้ายของตัวรถในทิศทางขึ้นด้านบน จากการจำลองเหตุการณ์ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุเริ่มยิงจากภายนอกรถ แล้วเคลื่อนเข้าใกล้ระหว่างที่เหยื่อยังอยู่ภายใน หลังจากยิงคนในรถแล้ว เขาจึงหันไปยิงหญิงที่ปั่นจักรยานมา ซึ่งกำลังผ่านจุดนั้นพอดี การยิงแต่ละนัดใช้ระยะเวลาอย่างรวดเร็ว เป็นไปตามลักษณะของผู้ที่มีความชำนาญ ปลอกกระสุนไม่ตกกระจาย แต่เรียงอยู่ในจุดที่ผู้ยิงยืนนิ่ง บ่งชี้ว่ามือไม่สั่น และไม่ได้เคลื่อนไหวขณะยิง เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งแนวทางว่าผู้ลงมืออาจเป็นอดีตทหาร หรือเคยฝึกยุทธวิธีการยิงแบบมืออาชีพ พวกเขาแจ้งหน่วยงานความมั่นคงให้ตรวจสอบรายชื่อบุคคลที่เคยประจำการในหน่วยพิเศษ หรือเคยถูกปลดจากราชการด้วยเหตุผลพิเศษ ข้อมูลกว่า แปดร้อย ชื่อในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ถูกนำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบกับหลักฐานที่พบในจุดเกิดเหตุ แต่ไม่มีชื่อใดตรงกับผู้ที่อยู่ใกล้พื้นที่ในช่วงเวลาเกิดเหตุ ทีมสืบสวนหันกลับไปที่จุดรอยเท้า พวกเขานำตัวอย่างดิน คราบพืช และเศษรองเท้าบางส่วนไปตรวจสอบ ลักษณะของดินมีร่องรอยน้ำมันหล่อลื่นปะปน บ่งชี้ว่ารองเท้าที่ใช้มีสารเคมีจากเครื่องยนต์ปนเปื้อนอยู่ก่อนแล้ว ขนาดรองเท้าอยู่ในช่วง สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด เป็นขนาดเฉลี่ยของชายวัยผู้ใหญ่ รูปแบบรอยส้นรองเท้าบ่งชี้ว่าเป็นรองเท้าประเภทลุยป่าหรือเดินป่าแบบเฉพาะทาง นอกจากรอยเท้า เจ้าหน้าที่พบรอยยางบนผิวดินห่างออกไปประมาณ ห้าสิบ เมตร เป็นรอยยางขนาดเล็ก ลักษณะเฉพาะของรถจักรยานยนต์วิบาก หรือรถจักรยานยนต์ขนาดเล็กสำหรับเดินทางในเส้นทางลูกรัง รอยยางนั้นวิ่งเข้าแล้วหายไปในแนวป่าอีกฝั่งหนึ่ง และไม่มีร่องรอยกลับออกมา แสดงว่าผู้ก่อเหตุอาจวางแผนหลบหนีโดยใช้ทางฝั่งป่าลึกที่ไม่มีการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ ในอีกด้านหนึ่ง เจ้าหน้าที่เริ่มวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ก่อเหตุผ่านรูปแบบการเลือกเหยื่อ การยิงใส่คนในรถและหญิงที่ขี่จักรยาน โดยไม่แสดงพฤติกรรมลังเล ไม่พูด ไม่ปล้นทรัพย์ แสดงว่าไม่ใช่การก่อเหตุแบบฉับพลัน มีโอกาสสูงว่าผู้ก่อเหตุเฝ้าติดตามเหยื่อมาก่อนล่วงหน้า คำถามจึงเปลี่ยนเป็นเขาติดตามมาจากที่ใดและเริ่มต้นเมื่อไหร่ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องตามจุดเข้าออกของเมืองอานซี่ จุดเติมน้ำมันและร้านค้าในรัศมี สิบ กิโลเมตร พบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยปรากฏในภาพหนึ่ง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีห่างจากจุดเกิดเหตุราว ห้า กิโลเมตร ชายคนขี่สวมหมวกเต็มใบ ไม่เห็นใบหน้า เสื้อคลุมสีเข้ม และไม่มีป้ายทะเบียนด้านหลัง กล้องอีกตัวหนึ่งจับภาพได้ก่อนหน้านั้น สิบห้า นาที เป็นมุมที่ไกลเกินกว่าจะยืนยันรูปรถได้แน่ชัด เมื่อวานช่วงบ่าย เจ้าหน้าที่ได้รับรายงานกล้องวงจรปิดหลายจุดในเมืองอานซี่ตรวจพบรถจักรยานยนต์ที่มีลักษณะแบบเดียวกับจุดเกิดเหตุ วันเดียวกันเวลา สองโมงสิบห้านาที มีภาพชัดว่าตัวรถแล่นผ่านบริเวณร้านค้าก่อนจะหายจากกล้องอีก สิบ กิโลเมตรต่อมา เจ้าหน้าที่เริ่มเก็บภาพทั้งหมดเพื่อนำไปวิเคราะห์แผนที่เส้นทางของผู้ต้องสงสัย ทีมสืบสวนเริ่มประสานกับเจ้าหน้าที่จากเมืองใกล้เคียงเพื่อสอบถามข้อมูลผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์ลักษณะนั้นทั้งทะเบียนเอกสารและชิ้นส่วนของรถ พวกเขาขอข้อมูลจากร้านซ่อม ร้านอะไหล่ ร้านจำหน่ายยางเพื่อคัดกรองคันที่มีขนาดยางและลายส้นรองเท้าตรงกับรอยที่พบ ในวันเดียวกันทีมงานตรวจสอบความเป็นไปได้อื่นๆพบว่าปืนลูกโม่ขนาด เจ็ดจุดหกห้า แบบเดียวกับปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุเคยถูกประกาศเมื่อคืนจากคดีที่เกิดในฝรั่งเศสเมื่อสิบปีที่แล้ว เจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบฐานข้อมูลปืนที่ถูกขโมยหายและได้รับแจ้งว่ามีสองรายการแต่เป็นคนละรุ่น แต่ข้อมูลเชื่อมโยงได้ว่าปืนรุ่นนี้มีการค้าในตลาดมืดแม้เจ้าของรายเดิมไม่พบในพื้นที่ใกล้เคียงคดี พื้นที่ต้องสงสัยจึงขยายออกไปครอบคลุมชายแดนฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ เพราะมีการข้ามเขตบ่อยครั้ง รถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่มีลักษณะแพลตฟอร์มเดินทางสไตล์ลุย ถูกตรวจสอบตามจุดด่าน แต่ยังไม่มีการระบุตัวบุคคลได้ กลับมาที่ครอบครัวผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่เริ่มเจาะลึกถึงแผนการเดินทาง พวกเขาพบว่านอกจากจุดหยุดตรงจุดเกิดเหตุแล้ว ครอบครัวนี้จอดพักเติมน้ำมันและซื้ออาหารเช้าก่อนเกิดเหตุไม่กี่ชั่วโมง ไฟล์จากกล้องร้านสะดวกซื้อ เวลาเช้าตรู่บันทึกภาพรถยนต์ที่ใช้อยู่ขณะเติมน้ำมันที่จุดหนึ่ง แต่ไม่มีรถจักรยานยนต์หรือบุคคลต้องสงสัยเดินผ่าน ทีมสอบสวนยังนำภาพจากกล้องนั้นมาเทียบกับภาพในช่วงเวลาใกล้เหตุ เพื่อสืบว่ารถจักรยานยนต์อาจอยู่ใกล้กับจุดเติมน้ำมันหรือไม่ แต่จากมุมกล้องที่ไม่เพียงพอจึงยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน ขณะเดียวกันมีเบาะแสจากชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงว่า พวกเขาเคยเห็นชายสวมหมวกเต็มใบ สวมเสื้อคลุมคล้ายนักเดินทาง รวมทั้งมีการหยุดพักจิบกาแฟในร้านเล็กๆ ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุในช่วงเช้า คำให้การให้ลักษณะทั่วไปเช่น ร่างสูง เดินช้า แต่ไม่มีใครจำสีเสื้อหรือป้ายทะเบียนของรถจักรยานยนต์ที่ชัดเจน พวกเขายังพบว่ารถจักรยานยนต์คันต้องสงสัยไม่มีสติกเกอร์หรือหมายเลขทะเบียนชัดเจน และถูกปรับสภาพบางจุดก่อนจะหายไปจากฐานข้อมูลทั่วฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์ เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุอาจเป็นนักเดินทางอิสระ ใช้เส้นทางผ่านจุดเกิดเหตุเป็นประจำ และเตรียมความพร้อมให้กับการวางแผนอย่างลับ ฮ่าฮ่า จากข้อมูลทั้งหมดเจ้าหน้าที่เริ่มประเมินว่าแผนการก่อเหตุเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้า มีรายงานว่ารถจักรยานยนต์ถูกเห็นวิ่งวนในพื้นที่เป็นเวลาหลายครั้ง และผู้ต้องสงสัยอาจใช้เส้นทางป่าหลบหนีทันทีหลังลงมือ หลังจากตรวจสอบข้อมูลจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่เริ่มโฟกัสไปยังลักษณะบุคลิกภาพของผู้ก่อเหตุ พวกเขารวบรวมพฤติกรรมของชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ สวมหมวกเต็มใบ เสื้อคลุมกันหนาวหนา มือสวมถุงมือ ไม่มีกริยาท่าทางสงบแต่จังหวะการเดินและการหยุดเครื่อง มีความตั้งใจชัดเจน ทีมจิตวิทยาอาชญากรรมถูกเรียกเข้าร่วมวิเคราะห์ พวกเขาระบุว่าจากพฤติกรรมเงียบขรึม การเลือกเวลาในพื้นที่ไม่มีคน และไม่ทิ้งร่องรอยการชิงทรัพย์ บุคคลนี้น่าจะมีลักษณะเป็นมืออาชีพ หรืออย่างน้อยเคยฝึกฝนยุทธวิธี นอกจากนี้การยิงอย่างแม่นยำ การจ่อกระสุนซ้ำในหลายจุด ชี้ว่าคนยิงมีความคงเส้นคงวา และมีจิตใจมั่นคงในช่วงก่อเหตุ ผู้เชี่ยวชาญยังตั้งข้อสังเกตว่าการใช้เส้นทางป่าหลบหนีและเลือกรถจักรยานยนต์เป็นพาหนะ น่าจะมาจากการเตรียมการล่วงหน้าและการฝึกฝนเส้นทาง รถชนิดนี้เหมาะกับเส้นทางลูกรัง มีเสียงเครื่องยนต์ต่ำ เหมาะกับการหลบหนีในพื้นที่ทุรกันดาร จากด้านจิตใจแล้วเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเป้าหมายของคนร้ายคือชายวัย ห้าสิบสอง ปีในครอบครัวอังกฤษ เหตุผลเป็นไปได้ว่าเขาอาจเกี่ยวข้องกับโครงการความมั่นคงหรือการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงก่อนหน้านั้น แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงชายวัย ห้าสิบสอง ปีเข้ากับกิจกรรมในตะวันออกกลางอย่างเป็นทางการ ในช่วงเวลานี้ทีมสืบสวนเริ่มขอข้อมูลจากหน่วยงานด้านความมั่นคงในประเทศต่างๆเพื่อหาประวัติการเดินทางรายชื่อบุคคลในโครงการเกี่ยวกับวิศวกรรมและเชื่อมโยงกับปลอกกระสุนที่พบ มีการตรวจสอบสมุดบันทึกเดินทางเอกสารผ่านแดนและกล้องวงจรปิดตามสนามบิน แต่ยังไม่มีข้อมูลที่จับต้องได้ นอกจากนี้รายงานจากเจ้าหน้าที่ระบุว่าก่อนวันเกิดเหตุประมาณหนึ่งเดือนมีการพบรถจักรยานยนต์ลักษณะคล้ายกันวิ่งวนในโซนเชวาลีนหลายครั้งในช่วงกลางคืน เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งคณะทำงานลาดตระเวนเส้นทางเหล่านี้หวังจะจับภาพในช่วงเวลาที่ชัดเจน ในช่วงเดือนถัดมาชาวบ้านบางรายเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เคยเห็นชาวต่างชาติขับรถจักรยานยนต์ผ่านเส้นทางป่าในยามค่ำคืน ไม่มีใครจดจำรายละเอียดชัดเจนแต่สิ่งที่ตรงกันคือลักษณะการหยุดพักคาร์บูเรเตอร์และกลิ่นน้ำมันเบาๆของเครื่องยนต์สองจังหวะ ข้อมูลเหล่านี้ถูกนำมาให้ทีมวิเคราะห์มองหาคนที่เคยเดินทางโดยใช้เส้นทางลำบากแบบนั้นเป็นประจำในวันเดียวกันเจ้าหน้าที่พบว่าชายวัย ห้าสิบสอง ปีเคยเดินทางไปยังประเทศที่มีข้อขัดแย้งหลายครั้งในช่วง ห้า ปีก่อนหน้า แต่เส้นทางและข้อมูลการเดินทางยังมีช่องว่างไม่มีหลักฐานว่ามีพาสปอร์ตออกจากประเทศช่วงใกล้เหตุ เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเขาอาจใช้ชื่อปลอมหรือเดินทางผ่านช่องเล็กของชายแดน นอกจากนี้ยังพบว่าหลักฐานปลอกกระสุนมีตำหนิเล็กน้อยหนึ่งจุด ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธตั้งข้อสังเกตว่าการแกะสลักจุดเล็กๆนี้อาจเป็นหมายเลขประจำตัวหรือสัญลักษณ์ของผู้ผลิตเถื่อน เจ้าหน้าที่จึงติดต่อกับผู้ผลิตและจำหน่ายหน้าใหม่ในตลาดสีเทาเพื่อเชื่อมต่อกับรายละเอียดปืนที่ใช้ จากกระบวนการทั้งหมดพวกเขายังไม่สามารถระบุตัวผู้ก่อเหตุได้ชัด หลังจากโฟกัสไปที่ลักษณะผู้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่หน่วยนิติวิทยาศาสตร์เปิดทางตรวจสอบหลักฐานทางพันธุกรรมเพิ่มเติม พวกเขานำตัวอย่างจากปลอกกระสุนคราบเลือดบริเวณรอยเท้าและเศษเส้นใยจากเสื้อคลุมในภาพกล้องไปตรวจในห้องทดลองเฉพาะทาง ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าเส้นใยและคราบเลือดไม่ตรงกับผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนและไม่ตรงกับผู้พบเห็นใกล้ที่เกิดเหตุ หมายความว่าอาจมีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องในพื้นที่หรือ ดี เอ็น เอ เก็บจากเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์ของผู้ก่อเหตุที่ก่อนหน้าเคยใช้ร่วมกับผู้อื่น เจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบฐานข้อมูล ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัยในคดีอาญารุนแรงหลายประเทศ แต่ไม่พบข้อมูลใดตรงกัน ข้อมูลนี้นำไปสู่ข้อสันนิษฐานใหม่ว่าผู้ก่อเหตุอาจไม่เคยถูกจับกุมหรือไม่เคยบริจาค ดี เอ็น เอ เข้าสู่ระบบ นอกจากนี้มีการประสานงานกับหน่วยงานชายแดนทั้งฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์เพื่อค้นหาผู้มีประวัติการเดินทางบ่อยครั้งข้ามพรมแดน เป้าหมายคือต้องการหาคนที่เคยใช้เส้นทางป่าและถนนลัดในเทือกเขาแอลป์ ผู้ก่อเหตุอาจใช้เส้นทางเหล่านี้เป็นประจำ ทำให้ไม่มีชื่อในฐานข้อมูลหลัก ในช่วงเดียวกัน เจ้าหน้าที่ตรวจสอบปลอกกระสุนลักษณะเฉพาะ พบว่ามีเลขตัวเล็กบนปลอกแต่ละนัด ซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบุว่าอาจเป็นหมายเลขชุดผลิตที่ใช้ในปืนเถื่อน เจ้าหน้าที่ติดต่อตัวแทนจำหน่ายอาวุธมือสองผ่านช่องทางปกปิด พวกเขาขอข้อมูลเรื่องล็อตผลิต คำสั่งซื้อ หรือชื่อบุคคลที่แจ้งซื้ออาวุธลักษณะนี้ แต่เอกสารยังไม่ชัดเจนว่าอาวุธมาจากแหล่งใด ผลการตรวจในเชิงภูมิศาสตร์ได้ผลเพิ่มเติม ลวดลายรองเท้าที่พบในจุดเกิดเหตุตรงกับรองเท้าที่วางจำหน่ายในร้านเฉพาะทางซึ่งตั้งในเมืองริมพรมแดนสองประเทศ ร้านรายนั้นระบุว่ารองเท้ามีการส่งซ่อมและปรับขนาดอยู่เป็นประจำให้ลูกค้าในพื้นที่ภูเขา เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมข้อมูลลูกค้าที่ใช้บริการร้านนั้นช่วงเดือนก่อนหน้า เริ่มมีผู้ต้องสงสัยที่เดินทางผ่านแต่ไม่มาบันทึกประวัติ ในกลุ่มนั้นหนึ่งคนถูกพิจารณาเพิ่มเติม เขาเป็นคนขับรถจักรยานยนต์อาชีพในพื้นที่ เคยผ่านเส้นทางเชวาลีนหลายครั้ง และเมื่อเจาะข้อมูลมือถือพบว่าเขาเคยอยู่ในพื้นที่ใกล้จุดเกิดเหตุช่วงก่อนและหลังวันก่อเหตุ เจ้าหน้าที่ประสานกับผู้ประกอบการร้านซ่อมและระบุว่าชายคนดังกล่าวเคยส่งรถซ่อมแต่ไม่ได้แจ้งชื่อจริง พวกเขาค้นพบหมายเลขโทรศัพท์และรอยถังผสมของรถ ซึ่งตรงกับรอยยางที่สแกนจากจุดเกิดเหตุ ในที่สุดเจ้าหน้าที่รวบรวมหลักฐานทั้งพฤติกรรม ดี เอ็น เอ ที่ไม่ตรง เส้นทางเดินทาง เอกสารซ่อม และ จี พี เอส ในโทรศัพท์มือถือของชายคนดังกล่าว คำถามคือผู้ก่อเหตุคนเดียวหรือมีคนร่วมอยู่ในพื้นที่ และ ดี เอ็น เอ ที่ไม่ตรงมีต้นกำเนิดมาจากใคร หลังจากเจ้าหน้าที่วิเคราะห์หลักฐานทั้งหมดอย่างเป็นระบบ พวกเขาเริ่มเรียบเรียงความเป็นไปได้ที่ว่าผู้ก่อเหตุอาจไม่ได้ลงมือเพียงคนเดียว แนวทางสืบสวนจึงเปลี่ยนจากการหาคนยิงไปสู่การหาทีมวางแผน ภาพจากกล้องจราจรในเมืองอานซีก่อนเวลาที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งชั่วโมง พบรถยนต์สีเข้มไม่มีป้ายทะเบียนขับผ่านช้าๆในเส้นทางมุ่งหน้าสู่เชวาลีน รถคันนั้นไม่ได้ปรากฏอีกในกล้องใดและไม่มีข้อมูลในระบบทะเบียน พยานรายหนึ่งในหมู่บ้านริมเขาให้ข้อมูลว่าเขาเห็นชายสองคนเดินอยู่ในแนวป่า หนึ่งในนั้นลากกระเป๋าเดินทาง อีกคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาใกล้จุดนัดพบ เวลานั้นตรงกับช่วงก่อนเกิดเหตุไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง หลักฐานนี้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับเส้นทางรอยยางและรอยเท้าในพื้นที่ป่าใกล้จุดเกิดเหตุ ผลคือมีรอยเท้าขนาดต่างกันสองชุด ระยะห่างกันประมาณห้าเมตร และหายไปในจุดเดียวกัน แสดงให้เห็นว่าอาจมีผู้เฝ้าระวังหนึ่งคนและผู้ลงมืออีกหนึ่งคน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบถุงมือผ้าสีเข้มหนึ่งคู่ถูกซุกไว้ใต้กองใบไม้ไม่ไกลจากทางลาดในป่า ถุงมือคู่นั้นมีคราบน้ำมันเบาๆและเส้นใยที่ไม่ตรงกับผู้เสียชีวิตจึงถูกนำไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เพิ่มเติม แม้จะไม่มีข้อมูลตรงในฐาน ดี เอ็น เอ แต่คราบบนถุงมือมีลักษณะเดียวกับคราบที่พบในปลอกกระสุน จุดเชื่อมโยงนี้ทำให้เจ้าหน้าที่มั่นใจยิ่งขึ้นว่าผู้ก่อเหตุเตรียมแผนและอุปกรณ์มาอย่างรัดกุม การตรวจสอบพิกัดโทรศัพท์มือถือในบริเวณรอบจุดเกิดเหตุช่วงเวลาบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นพบว่ามีสัญญาณโทรศัพท์สองเครื่องติดต่อกันผ่านระบบส่งสัญญาณสั้นโดยไม่ผ่านสายสนทนา เครื่องแรกอยู่ใกล้หมู่บ้านอีกเครื่องอยู่ไม่ไกลจากจุดยิง สัญญาณทั้งสองหยุดทำงานพร้อมกันในเวลาสี่โมงยี่สิบนาที เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจมีการสื่อสารระหว่างสองคนที่อยู่คนละตำแหน่งเพื่อรายงานหรือประสานจังหวะการลงมือ ทั้งนี้ไม่สามารถระบุเจ้าของซิมหรือเครื่องโทรศัพท์ได้เพราะไม่มีการลงทะเบียนและใช้เพียงชั่วคราว พฤติกรรมทั้งหมดสอดคล้องกับแบบแผนของการก่อเหตุที่มีการแบ่งบทบาทและไม่ใช่การกระทำโดยฉับพลัน ผู้หนึ่งอาจมีหน้าที่กำหนดเป้าหมายอีกคนเป็นผู้ปลิดชีพขณะที่อีกคนคอยระวังและประสานงานการหลบหนี คำถามใหม่คือแรงจูงใจคืออะไร เพราะเมื่อไม่มีการขู่กรรโชกไม่มีจดหมายประกาศและไม่มีการลักพาตัวความเป็นไปได้จึงเหลือไม่กี่ทาง หนึ่งในนั้นคือความแค้นส่วนตัวที่มีเป้าหมายเฉพาะเจาะจงอีกทางหนึ่งคือภารกิจที่ผู้ก่อเหตุได้รับมาเพื่อปลิดชีพเหยื่ออย่างเงียบที่สุด จนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าผู้ก่อเหตุมีกี่คนและเหตุใดจึงเลือกสถานที่แห่งนี้ แต่เบาะแสทั้งหมดชี้ว่านี่ไม่ใช่การสุ่มไม่ใช่การโจมตีเพราะโอกาสและไม่ใช่การผิดแผนโดยบังเอิญ หลังจากรวบรวมหลักฐานทั้งหมดหน่วยสอบสวนฝรั่งเศสเริ่มจัดทำสรุปแนวทางคดีแบบไม่เป็นทางการ เจ้าหน้าที่แบ่งความเป็นไปได้ออกเป็นสามแนวทางใหญ่ หนึ่ง ผู้ก่อเหตุมีความแค้นเฉพาะตัวกับเหยื่อในรถ สอง ผู้ก่อเหตุได้รับคำสั่งจากหน่วยงานเถื่อนหรือองค์กรนอกกฎหมาย และ สาม เหตุการณ์ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับข้อมูลลับในอดีตที่ไม่มีใครเปิดเผย หลักฐานทางเทคนิคชี้ว่าการยิงไม่ได้มาจากความโกรธแบบทันทีทันใดแต่เป็นกระบวนการที่มีการวางแผนล่วงหน้า ผู้ก่อเหตุรู้จักเส้นทางหลบหนีรู้จุดจอดพักรถของเหยื่อและเลือกลงมือในช่วงเวลาที่ไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์โดยตรง จากการวิเคราะห์ปลอกกระสุนถุงมือรอยเท้าเส้นทางรถจักรยานยนต์และพิกัดสัญญาณโทรศัพท์ทีมสืบสวนเห็นพ้องว่าผู้ลงมือไม่น่าจะมีเพียงคนเดียว แต่ความชัดเจนในบทบาทแต่ละคนยังไม่สามารถสรุปได้ การสอบสวนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ เยอรมนี และกลุ่มประเทศยุโรปที่มีการติดต่อกันในช่วงเดือนก่อนหน้า ไม่พบพยานที่สามารถให้ข้อมูลชัดเจนได้มากขึ้น แม้กระทั่งบุคคลต้องสงสัยที่เคยถูกเรียกสอบสวน ยังไม่สามารถเชื่อมโยงกับหลักฐานที่เกิดขึ้นในวันก่อเหตุ ความเงียบของผู้เกี่ยวข้อง รวมถึงการไม่แสดงตัวของผู้ที่อาจมีข้อมูล ทำให้คดีนี้เป็นหนึ่งในคดีอาชญากรรมที่ไม่มีคำตอบ เจ้าหน้าที่บางรายเสนอว่าข้อมูลสำคัญอาจถูกฝังไว้ในระดับความมั่นคง หรือมีการปิดบังเพื่อไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่คำถามคือ ใครมีอำนาจพอจะสั่งให้ปิดปากทั้งสองประเทศพร้อมกัน ในแวดวงอาชญากรรมระหว่างประเทศ มีหลายกรณีที่ผู้ก่อเหตุไม่ได้ถูกติดตามต่อในทันที เพราะอาจมีสถานะพิเศษ หรือได้รับความคุ้มครองจากบางองค์กร ด้านครอบครัวของผู้เสียชีวิต โดยเฉพาะเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบที่รอดชีวิต ถูกปกป้องจากสื่อทั้งหมด และไม่มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวใดๆหลังเหตุการณ์ เธอไม่ได้ให้สัมภาษณ์ ไม่ได้อยู่ในการดำเนินคดี และไม่มีข้อมูลว่าเติบโตในที่ใด ข้อมูลทางราชการระบุเพียงว่าเธอปลอดภัยดี ได้รับการดูแลจากรัฐ และถูกส่งต่อให้ครอบครัวดูแลในพื้นที่ปลอดภัย คำถามที่ยังคงอยู่ถึงวันนี้คือ ถ้าผู้ก่อเหตุมีเป้าหมายเฉพาะ เหตุใดจึงยิงหญิงชาวฝรั่งเศสที่ปั่นจักรยานผ่านมาในเวลาเดียวกัน หากเป็นการปลิดชีพเพื่อปิดปาก แสดงว่าผู้ก่อเหตุมีจิตใจที่มั่นคงพอจะไม่เว้นใครหน้าไหนทั้งนั้น เหตุการณ์ทั้งหมดไม่มีการประกาศเจตนา ไม่มีการส่งข้อความแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ไม่มีคำพูดแม้แต่ประโยคเดียวในที่เกิดเหตุ ทำให้คดีนี้กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์เงียบที่สุด เท่าที่ระบบสืบสวนฝรั่งเศสเคยเผชิญ หลังจากผ่านไปหลายปี เจ้าหน้าที่บางรายเกษียณ ทีมงานถูกรวมกับหน่วยอื่น และไม่มีความเคลื่อนไหวใหม่ในระบบข้อมูลสาธารณะ แม้มีข่าวลือเป็นระยะว่าพบเบาะแสใหม่ในป่า หรือมีคนรับสารภาพในประเทศที่สาม แต่ทั้งหมดไม่มีการยืนยันทางราชการ จนถึงปัจจุบัน คดีกราดยิงเชวาลีนยังคงเป็นคดีปริศนา มีเพียงรายชื่อผู้เสียชีวิต ปลอกกระสุน และภาพถ่ายจุดเกิดเหตุเท่านั้นที่ยืนยันว่ามันเคยเกิดขึ้นจริง เรื่องนี้จบลงโดยไม่มีข้อสรุป ไม่มีคำตอบ ไม่มีความยุติธรรมที่เห็นได้ชัด และไม่มีใครรู้ว่าผู้ลงมือคิดอะไรอยู่ในตอนที่เขายิงนัดสุดท้ายออกไป สนับสนุนช่องได้ง่ายๆ ด้วยการกดไลค์และคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับ กดติดตามไว้นะครับ ผมจะลงคลิปให้ฟังเรื่อยๆ ขอบคุณที่ฟังจนจบ สวัสดีครับ